คือคืนเดินหน้าอย่าถอยกันแง่น้อยออกมาปล่อยลีลากันแง่น้อยออกมาปล่อยลีลาเพชรลำเพลินเอาผ้ามวนกันวันนี้ เอาเซิร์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 เอาเซิร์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 ขอใส่ลำเพลินใส่เสียงดนตรีพินแคนเล่นต่อยดนตรีพินแคนเล่นต่อยดนตรีนี่แหละของดีดนตรีอีสานนี่แหละของดีดนตรีอีสานเอาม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 า
เต้ยลาแล้วครับ
เอาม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 าเพชรลำเพลินมาสนุกสนานมาให้หัวใจเบิกบานมาให้หัวใจเบิกบานสืบสานตำนานลำเพลินบ้านเฮาสืบสานตำนาน ลำเพลินบ้านเฮา ขอน้ำเจ้าอีสานสุเขาเที่ยวไว้แน่มาใจแท้ๆน้ำเจ้าสู่คนขอน้ำต้นฝากซื้อเสียงเป็นสำเนียงลำเพิ่นละเกิดมาวันเอา รับเอาเป็นลูกเป็นหลานรับเอาเป็นลูกเป็นหลานฝากผลงานสู่ห้องหัวใจชื่อเสียงยังไม่ดังไกลชื่อเสียงยังไม่ดังไกลแต่หัวใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์แต่หัวใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์ขอแรงส่งแรงใจด้วยขอช่วยอยู่ได้ไปเป็นจะสร้างผลงานให้เห็นจะสร้างผลงานให้เห็นสู้จนได้เป็นชื่อเพชรลำเพลินสู้จนได้เป็นชื่อเพชรลำเพลิน ทั้งใจเยินของเพชรลำเพลินร่วมใจก้าวยางขอแฟนเพลงยังยืนอยู่ข้างสิบอกก้าวต่อไปขอฝากไว้ซื้อเพชรลำเพลินขอฝากไว้ในซื้อเพชรลำเพลินให้เป็นมันพาเดินโด่งดังในเด้อเจ้า ให้โด่งดังเออ เด้อเจ้า
ขอบคุณจากใจ หักแพงแบ่งปันเด้อพี่น้องนะคะบุญกุ้มของยายเฮ้าวันนี้เสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้าย ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่าย ขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกๆนาย ขอบคุณน้องๆวัยรุ่นทุกๆท่านเดินทางกลับสวัสดิภาพ เมาอย่าขับง่วงอย่าขับนะ โอกาสหน้าฟังไว้พอกันบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฮึบ เฮียเฮีย
เอาส่งทางพี่น้องครับหมอลำเพชรลำเพลิน ครับลงทาง พี่น้องอำเภอโพธิ์จังหวัดขอนแก่นงานบุญกลุ่มของใหญ่เสียสามเรียบร้อยไปลงดีนะครับพี่น้อง เอา สร้างกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ม่วนบ่แม่ม่วนบ่ ม่วนบ่หมอลำโอ้ยขอบคุณครับ มาตั้งแต่ละแม่
เสียดายเลิกไว้โพด
เนาะ ม่วนหนายังมา
หมอลำอย่างจะมามวนเสียง
จังหวะแล้วน้ำเบิ่งอีกเด้อแม่เด้อเพชรลำเพลินเด้อ
ฮะ
น้ำเบิ่งอีก
ใส่ละ
เชื่อใครได้บ่
เพชรน้ำบาง
ฮะ
เพชรน้ำบาง
บ่แม่นตลกอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยที่ใส่สุดเสียเขียวแดงอะน่ะ
ว่าเจ้าก็จื้อกว่าได้บ่
บักลาเล็กลงมา
เออแม่น มาแต่บ้านไหนแม่
มาแต่บ้านกูอยู่ใกล้ๆ
คอยเก็บคอ เก็บคออะไรบ่ปานไหนเสียงบ่ปานไหน
สวัสดีเจ้ามีแต่เสียงดีๆมีแต่หน้าตาดี
มีแต่เด็กน้อย
เพลงดี แต่เจ้าก็เด็กน้อยอยู่เนาะ
คอยกับหัวก็26 ปีเนาะ ผมกับหัวก็26 ปีหมอลำอยู่หันก็มีตั้งแต่นางเอก นางเอกก็25 ปีนึง25 26 27มีตั้งแต่วัยรุ่น
หมู่นี่ล่ะเรียนจบใหม่ๆนี่ล่ะ
แม่น
ที่มันโดดลงมา
เออข่อยก็ตลกอยู่นี่ล่ะ
โดดลงมาไล่คนน่ะนะ
เออข่อยมาหาอาจารย์สองคนอยู่นี่
มันดึงผู้นอนหลับดิ
อันฟ้าไอ้บุ้ง
เป็นไงตลกพอได้หัวบ่
ได้หัว
มื้อนี้บ่ได้
แล้ววันนี้ตลกยังบ่มีแต่เสียงดีๆ
บ่ได้เล่นเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่ามันนั่น
มันเป็นมา
เวลามันจำกัด ก็ได้ร้องเพลงแม่ปกตินี่ตู้ข่อยสิเล่นตลกเป็นเรื่องเป็นราวคนได้หัวได้ม่วนได้แม่อันนี้เขาเจ้ามันเวลาหน่อย
ก็ตลกอยู่เด้ล่ะ
แม่นบ่ซ้ำนี่ก็ตลกอยู่เนาะ
ตลกอยู่
<laughs> ปีหน้าจ้างมาอีก
บ่ต้องจ้างมาล่ะเมืองคนมาจ้างประจำ
3 ปีแล้ว3
แม่น
โอ้มาสามเทื่อแล้วเด้ล่ะ
ปี แม่นนี่แหละปีที่ 3
งานงิ้วบ่แม่นติงานงิ้วกับมา
ปีตั้มอิดนั่นน่ะมางานงิ้วปีที่2ปีกายก็มางานงิ้วมาปีนี้น่ะมาบุญกุง
แม่น เออ
ปีตำเอียดปีเพิ่นอ
หัวใหญ่
แม่น
อกมาจากสาวน้อยบ้านแพงแล้วพ่อแม่มาเบิ่ง
แม่นแม่น
ปีแรกที่เพิ่นมาตั้ง
ปีแรกนี่บ่ทันมาปีที่2นี่จังมา
นั่นล่ะ
ฤดูกาลที่2หมู่ลูกมานำเวทีสีส้มๆมัน
เราออกมาตั้งวง
แม่นแม่นครับ บัดนี้หมู่แม่ก็อยู่บ้านนี่แหละติ
แม่นอยู่เมืองคนนี่ล่ะ
อยู่เมืองพ้นนี่แหละเนาะบัดนี้ก็สิกลับตัวบัดติ
แต่ว่าอยู่ข้างอยู่นอกเมือง
ติ
ประมาณ5 กิโล
เออบ่เป็นหยังดอกแม่มานำกันสองคนตัวเนี่ย
มาสามคนแต่ว่าทีมงานเขากลับก่อน
ติ อันคันว่าหมอลำม่วนลุกขึ้นฟ้อนจักเที่ยบ่
ปะโทอยู่หน้าห้านพุ่นน่ะ
เอามาแม่นเพิ่นไล่สดเขาฮอด บ่เป็นเห็นทั่วประเทศละติ
ติเขาฮอดกล้องเพิ่นตินั่นจังซั่นแหล้วบ่ลูกสาวเห็นแล้วติ
แม่กี้นี่แม่
บ่แม่นลูกเขาเห็นแล้วติแม่ข่อยมาลอยเต้นอยู่หน้าฮ้านบ่ว่าติ
ฮะ
แล้วแต่ไผสิเห็นแล้ว
เออมักม่วนเนาะ
บ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ไผแหม
ยังวานแล้ว มันบ่ผิดกฎหมายดอกฟังลำเนาะแม่เนาะ
บ่แล้ว
เฮามักม่วนเนาะ
เอาเฮาก็ส่งเสริมเพิ่นตัว
เออ
เฮาก็มาให้กำลังใจเพิ่นมาส่งเสริม
แม่นคันหมู่หมอลำลำแล้วหมู่อันฟังบ่ฟ้อนคือยังกินป่นบ่มีผักนี่ล่ะมันเป็นจั่งซั้น
บางคนก็บ่ได้กินเหล้าก็ฟ้อนบ่เป็นมันบ่จำเป็นหรอกการร้องการรำการฟ้อนนั่นน่ะเจ้าสิไปเอาแนวมาซอยจังไดใจด้วยใจเท่านั้น
เออ เอา แม่น อัน โอ้ยว่า
ดนตรีขึ้นมาโลด
บ่มีเหล้าก็ฟ้อนได้ ว่าแต่มักม่วนเนาะแม่
แม่น พวกเขาไปเที่ยวนี่ในเมืองพ้นนี่มาทุกงาน มาแล้วเขาก็มานั่งนั่งแล้วพอดนตรีขึ้นนำเลย
ลูกคนฟ้อนเลยวันตัว
แม่นบ่อยากอายคนย่างขึ้นมาโลด
นำไปตั้งแต่เพียงสรรเสริญบารมีไปเลย
<laughs> สรรเสริญบ่ฟ้อนดอกเพิ่นให้ยืนก็ยืนสละ
<laughs> เจ้ เออแม่นอยู่เนาะแม่
เคารพเพิ่นตัวผู้เพิ่นเป็นนั่น
ครับ
ผู้ปกครองประเทศ
หมอลำ อันมือ โอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้หมู่ลูกบ่ได้มาแถวนี้เนาะก็มีตั้งแต่เที่ยนี้ล่ะ บัดนี้ก็สิมีตั้งแต่ยาวไปทางหนองคายอุดรหนองคายไปสกลไปบึงกาฬไปพุ่นทางพุ่นเด้บัดนี้บัดนี้ก็สิไปส่งพุ่นเด้บัดนี้มื้ออื่นไปเล่นอยู่หนองคาย
โอ้เดินสายไปพุ่น
มื้อฮื้อก็ไปเอาหนองบัวลำภู กลับมาสกล
ส่วนมากงานมันไปจั่งซั้นเนาะจังคำขุน
เออก็ไปสุรินทร์ไปหยังจังซั่น
จังอัน ระเบียบ
แม่น
ประถมไปพุ่นเบิด
ครับ บัดนี้อันมีงานยามใดพุ่นล่ะว่าหั่นก็ไปลำอยู่ดอกอันอยู่อำเภอศรีดา แม่ผู้เพิ่นนั่ง
เอาแสดงแต่ตลกติ
ฮะ
ได้เล่นบทหยังแน่เป็น
ก็เป็นเสนาอำมาตย์นำเขา
เสนาใส่เสื้อแดงกันแขนเขียว
แม่นเสียกักเสียกัก อันเพิ่นนั่นอยู่อันแม่นี่เรามานั่งอยู่นี่ล่ะเราว่าเรามาตั้งนำมาตั้งแต่อำเภอบัวใหญ่พุ่นน่ะ
แม่นสายบัวใหญ่สีดามาเบิดล่ะ
ซุม เออหมู่ลูกไปลำ
คณะใดเพิ่นก็นำ
หมู่ลูกไปลำอยู่อันอำเภอศรีดาเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นมัก
ติเพิ่นเลยนำมา
แม่ละมักแก้วหน้าม้าพะนะว่า
มันก็บ่ไกลกันเพิ่นก็มาเข้าโรงเรียนอยู่นี่อยู่แถว
มักแก้วหน้าม้าแม่ก็เลยมานำพะนะ
ผู้ใดล่ะเป็นแก้วหน้าม้า
อันนางเอกให้ปนัดดา
ติ
อันหมอลำไอดอล เพิ่นได้ออกรายการทีวีเด้เออ
อ๋อ หมอลำไอดอล
บัดนี้แต่ว่าเราอั่น
มื้อนี้เรามาบ่
มาแล้วก็ฟ้อนอยู่ที่คนนี่อยู่วังนี่ นั่นล่ะอันเพิ่นประกาศอยู่ว่านางเอกสาวไฮปนัดดา
คันแล้วกลางอันกลางดึกจังซี่อั่นพากันอยู่จังใดนี่
แล้วกันจังซี่บัดนี้เขาก็เก็บสมมารถส่วนตัวก็ขี่รถส่วนตัวกลับ
ติ
สมมารถบัสก็ขึ้นรถบัสก็เดินทางต่อ
แล้วเวทีเดียวบัด
ไปค้างแรมไปนอนเวทีก็คนไว้แล้วเก็บแม่ หมอลำสิมาเก็บจังไดก็เมื่อยใจตัวแล้วเนาะแม่เอ้ย ก็ให้หมู่คอนวอยต่างหากตัวแม่พนักงาน200ชีวิตเนาะ นั่นนี่เพิ่นก็มาเก็บผ้าเก็บแพร
แผนกไผแผนกมันติ
แม่นครับ
เอาหมอลำเพิ่นก็กลับก่อน
แผนกกู้ผ้ากู้แพรไปหมู่หมอลำก็เดินทางไปก่อน หมู่นักดนตรีมัน บัดนี้ซุมคอนวอยจังค่อยเก็บ
ป้าสะอ่อนนั่น แฟนคลับเพิ่นแหมได้มาไล่สู่คนแหมซะมาสะอ่อน
แม่น แม่พรบ่เฮ้ยสิบ่50กว่าแล้วติแม่
เราคือมีลูกน้อยๆอยู่
เอาเราได้ลูกซ้ำเฒ่าฮู้ได้บุ <laughs> เลาผู้งามคือเก่าอยู่
แม่นผู้ดี ลูกสาวเลาก็ผู้ดีเสียงก็ดี
เลาอั่น
โอ้อนา
ปีนั้นได้ยินว่าอั่น51
สิบ่หุ่นบ่เจ้า
ปีกายหรือปีก่อนได้ยินว่า51นี่ล่ะ
เออเดี๋ยวนี้สิ 53 54
บัดปีนี้สิเท่าใดบุมันนั่นบ่คงที่คือเก่าดอกอายุเนาะ
เออ มันก็ย่างไปเนาะ
แม่นอยู่มันอยากเดินไปหน้าเรื่อยๆคือจั่งคนนี่ล่ะ
ตั้งแต่เว้าก็ได้หัว
เออ เนาะแม่จั่งซี้ล่ะว่าตั่ว ข้อยเสียงหมดนี่ข้อยเป็นหวัด
เที่ยวมากติเดี๋ยวนี้
ครับ เสียงหมดหวัดลงคอจั่งว่ามื้ออื่นข้อยสิขึ้นเต้นตลกเขาได้บ่เพียง
เจ้าเป็นลูกศิษย์เพชรน้ำหมากติ
เออค่ายเดียวกัน
เอี้ย
เคี่ยวหมากคือกัน
เออ
เอาไปเดินทางปลอดภัยคุณแม่เด้อบัดนี้ครับ
ลูกสาวแล้วก็ จ้า
มีโอกาส
โชคดีคือกันหมานๆเด้อ
ปีหน้าฟ้าใหม่ให้ได้มาพ้อกันอีก
แม่น
ให้เพิ่นจ้างอีก
เพิ่นจ้างก็สิมา
เออ
3 ปีแล้วปีที่
เดี๋ยวเพิ่นก็จ้างดอก
4เพิ่นจ้างอีกอยู่ดอกเพิ่นม่วนเนาะ
แม่น
เอาจั่งซั้นล่ะคุณแม่เดินทางปลอดภัยครับผม
คือกันปลอดภัยคือกัน
นะครับคุณแม่เพิ่นมาฟังลำโอ้
หมานๆปังๆ
นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้เอดีก็สิไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อผ่านในคลิป บ่ผ่านในคลิปหรือว่าในไลฟ์สดช่องเอดีผีเจาะปาก วันนี้ก็สิออกเดินทางไปพุ่น จังหวัดหนองคายนะครับพี่น้องเอดีก็หมดเสียงแล้วล่ะ นะครับอันใด หวัดลงคอเป็นหวัด นะครับ เอาไปพ้อกันมื้ออื่นครับพี่น้อง นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ